สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดรอบด้านประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมธนกร ภักดีนพรัตน์ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราพูดคุยกันไปนะครับเรื่องกรณีที่พระสุวิทย์นะครับหรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยนะครับได้เข้ายื่นหนังสือต่อสปช ในส่วนของการปฏิรูปนะครับกิจการพระพุทธศาสนานะครับกรณีการตรวจสอบมหาเถรสมาคมรวมไปถึงเรื่องของการที่มีมติออกมาว่าพระธรรมชโยไม่ได้อาบัติปาราชิกเนี่ยนะครับวันนี้เราจะกลับมาว่ากันต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่เราจะพูดคุยกันนั่นก็คือประเด็นหลักของทางฝากรัฐบาลเองนะครับนั่นก็คือการปรองดองทุกวันนี้ อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการดำเนินการของทางฝากรัฐบาลเองการปรองดองเดินหน้ามีความคืบหน้ากันไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวมไปถึงเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นหลักที่รายการคิดรอบด้าน ให้การติดตามนะครับเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรซึ่งเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญนะครับในการที่จะนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศของเรานั่นเองเรื่องของยางเรื่องของข้าวเรื่องของน้ำตาลหรือว่าอ้อยมันสำปะหลังเราติดตามกันอยู่ตลอดแต่ว่าวันนี้เรื่องของยางที่เราจะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้เคยพูดคุยกันไว้เนี่ยนะครับว่า งบประมาณจำนวน สี่พัน ถึง หกพัน ล้านบาทนะครับได้ถูกจ่ายลงไปที่ตลาดกลาง ในเรื่องของยางเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะช่วยอุ้มหรือว่าพยุงราคาให้กระเตื้องขึ้นมาตอนนี้ก็สอบว่าจะมีการทุจริตนะครับโดยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณ ชวลิตชูขจรนะครับได้ออกมาพูดในเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการทั้งสองชุดขึ้นมาตรวจสอบล่าสุดนะครับทางด้านรมชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณอำนวยปฏิเสออกมาบอกแล้วนะครับว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นยังไม่พบนะครับว่ามีการทุจริตแต่ถ้าหากว่าพบว่ามีพ่อค้าเข้าไปแทรกแซงเข้าไป มีการทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ได้รับผลประโยชน์จากการที่รัฐบาลจะช่วยเหลือดูแลก็คงจะต้องมีการจับกุมมาดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้แขกรับเชิญที่จะร่วมคิดรอบด้านกับผมทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับอดีตสวจังหวัดสงขลาคุณสมพงษ์ศักวีและอีกหนึ่งท่านนะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์อยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขออนุญาตสั้นๆสักเล็กน้อยนะฮะคุณสมพงษ์ครับคุณหมอครับเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับพระสุวิทย์หรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยได้เข้ายื่นหนังสือกับทางด้านสปช แล้วก็เราจะเห็นได้นะครับว่าการทำงาน ถือว่ารวดเร็วจริงๆนะฮะกับการเรียกร้องในครั้งนี้ยื่นตอนเช้าเก้าโมง ตกตอนสายๆเนี่ยมีการเรียกทางด้านปปงเข้ามาหารือเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับการทำงานของทางด้านวัดพระธรรมกายแล้วก็เถรสมาคมเลยเนี่ยนะครับเพราะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีข้อสรุปจากมหาเถรสมาคมบอกว่าพระธรรมชโยเนี่ยหรือว่าพระเทพยานมหามุนีเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเป็นประธานมูลนิธิธรรมกายไม่มีเจตนาฉ้อโกงไม่ผิดพระวินัยไม่ถือเป็นความผิด ถือเป็นอันยุติลงไม่ต้องปาราชิก แต่ว่าทางด้านคณะกรรมการปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับหรือว่าสปชเนี่ยจากเดิมที่เคยมีความคิดว่าจะเข้าหารือกับทางด้านเถรสมาคมเพื่อหาแนวทางปฏิรูปร่วมกัน ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาตรวจสอบเถรสมาคมหน่อยแล้วว่าทำไมถึงมีมติออกมาแบบนี้ เป็นแบบนั้นไปนะฮะ
เออ
แล้วก็หลายฮะคุณสมบัติ
ถ้างั้นเนี่ยผมว่าไอ้ไอ้ไอ้กรรมการ <coughs> พิทักษ์ กิจการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ปรึกษากับเถรสมาคมแล้วกลับมาตรวจสอบเถรสมาคมเสียเองแล้วเนี่ย แล้วก็เอาเฉพาะประเด็นเรื่องธรรมกายด้วยนะ
ครับ
อ่าผมว่าถ้างั้นเนี่ยต้องกลายเป็น ยังไงดีอะเปลี่ยนชื่อคณะดีกว่า <laughs> คณะจัดการธรรมกาย
ครับ
สนช
ฮะ
หรือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อการจัดการธรรมกาย
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนี้พอฟังความขึ้นอยู่
อืมแล้ว
นะครับเพราะว่าพอเถรสมาคมบอกว่า
ครับ
ได้ตรวจสอบแล้วไม่ผิด
อืม
ก็ต้องมาตรวจสอบเถรสมาคม
อืม
พอไปถึงบอกสตงตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ถ้าเกิดสตงบอกว่าไม่ผิดต้องตรวจสอบสตง
อืมครับ
มันอย่างเงี้ย ศาลพิพากษาคดี
ครับ
เฮ้ยศาลไม่ตัดสินไม่ถูกใจเรา
อืม
ต้องตรวจสอบ
ตรวจสอบศาล
สอบภาษา
ศาล
เหมือนกันได้เลย
ครับ
ครับ
คือผมว่าคนที่พูดนี่มันน่าละอายจริงๆก็เรียกว่าอย่างหนาตาช้างขออนุญาตนะครับไม่ได้ดูถูกคือเรียกว่าโอ้โห ไปว่ามหาเถรสมาคมซึ่งกฎหมายนี่เขาให้อำนาจสูงสุด
อืม ครับ
ครับ
ในการดูแลพระ
ฮะ
แล้วก็พูดกันแล้วว่าเนี่ยท่านเป็นพระผู้ใหญ่แล้วก็เรียนสูงๆเท่านั้นเองพระธรรมวินัยเนี่ย ท่านแม่นเป๊ะเลย
ครับ
ถามย้อนไปหน่อย คณะกรรมการของสปชชุดนี้เนี่ย
ครับ
เคยบวชไหม
อืม
บวชกี่พรรษา
ครับ
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ย มีปัญหาว่า ข้อกฎหมายขัดต่อพระธรรมวินัยเฮ้ยพระธรรมวินัยต้องถามพระนะไม่ใช่คุณเป็นคนพูด
แล้วพระที่ว่านี่พระระดับเถรสมาคมนะ
อืม ครับใช่ฮะ
เออ ไม่ฟังพระเราจะไปพูดอย่างก็เหมือน
เออ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลน่ะไปแนะนำหมอใหญ่เลยหมอก็ว่าเฮ้ยงั้นคุณกลับไปรักษาที่บ้าน
ครับ ฮะ ครับสงสัยว่าท่านจะลืมไปนะครับเพราะว่าพระธรรมวินัยเนี่ย สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ถูกไหมไปแนะนำคุณหมอรักษาอย่างนั้นอย่างนี้สิหมอก็ครับขอบคุณงั้นท่านกรุณาไปรักษาตัวเองที่บ้านไปหรือไปโรงพยาบาลอื่น
ครับ อืม
ไม่มีใครเขาทำหรอกโอเคปรึกษาความเห็นอะไรได้นะครับขอความเห็นหมอได้ นี่มันตลกตลกจริงๆฮะ
หรืออยากจะบอกว่าสภาปฏิรูปใหญ่นะโว้ย เราตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ ธรรมกายใช่ไหมพอคุณไม่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราต้องตรวจสอบคุณ
ครับ
เข้าอีหลอบนี้เลยนะครับ
ฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อยสภาปฏิรูปนี่ใหญ่กว่าคสชนะครับ
จะใหญ่กว่าแล้วเนี่ยจะดูเถอะ
ถูกไหมครับใหญ่จริงๆนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
คือตรงจุดนี้ไม่อยากจะให้มีการนี่นะฮะเพราะว่าหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยเข้ามายื่นหนังสือตรงนี้แล้วก็บอกว่าจะเดินหน้ายื่นหนังสือทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วตัวท่านเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าขออนุญาตแล้วเรื่องของการเดินขบวนหรือว่าศิษยานุศิษย์เดินตามเนี่ยเป็นจำนวนนับสิบนับร้อยอะไรเนี่ยนะฮะบอกว่าขออนุญาตเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกยังพูดอยู่เลยนะครับบอกว่า
อืม อืม
มันจะให้ประเทศชาติเนี่ยสงบสุขเรียบร้อยไม่ได้หรือหรือไงทำไมมันต้องหาเรื่องหาเหตุมาให้วุ่นวายกันอยู่ตลอดเวลาทั้งคนทั้งพระวุ่นวายไปหมดเลยผมก็เลยไม่ทราบว่าเอ๊ะ ท่านพุทธอิสระเนี่ยเข้าไปคุยกับท่านนายกแล้วหรือยังทำไมท่านนายกดูจะหงุดหงิดกับทีท่าการสัมภาษณ์ของสื่อมวลชนเหลือเกิน
เออ
และประเด็นหนึ่งตรงนี้อยากจะฝากไปยังเนี่ยนะฮะทางด้านสปชพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าไม่ทราบว่าท่านได้ติดตามคดีที่หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยฟ้องเรียกร้อยล้านจากผอ.สำนักพุทธแล้วก็หนังสือพิมพ์มติชนแล้วหรือยัง
ครับ
เพราะว่ากรณีตรงนี้เนี่ยนะครับสืบเนื่องมาจากหลวงปู่พุทธอิสระท่านเนี่ยอยากจะจัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ไม่ได้จัดที่วัดอ้อน้อยนะฮะ
ครับ
จะไปจัดที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ครับ
แล้วจัดไม่ได้ครับเพราะว่าทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยคุณนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ให้สัมภาษณ์ถึงการจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่ศูนย์แจ้งวัฒนะเมื่อ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่สามารถทำได้เพราะหลวงปู่พุทธอิสระไม่ใช่พระอุปัชฌาย์ จึงไม่สามารถบวชให้ใครได้ โดยบริษัทมติชนจำกัดมหาชนเนี่ยก็ได้เอาเนื้อหาต่างๆเนี่ยไปเผยแพร่ลงบนหนังสือพิมพ์ทำให้พุทธอิสระเนี่ยไม่พอใจฮะไปยื่นฟ้องทางด้านผอ.สำนักพุทธแล้วก็หนังสือพิมพ์มติชนในความผิดฐานละเมิด ล่าสุดครับ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี่เอง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ หนึ่งสามแปดหกทับสองห้าห้าเจ็ด เผื่อท่านจะจดเอาไปตรวจสอบดูนะฮะพระสุวิทย์ทองประวิทย์หรือว่าพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยยื่นฟ้อง นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและบริษัทมติชนจำกัดมหาชนในความผิดฐานละเมิดพร้อมเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม
ศาลได้ทำการพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่านายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ จึงได้รับความคุ้มครองตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งโจทก์สามารถฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐได้โดยตรง ส่วนทางด้านหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะได้ตีพิมพ์ลงข้อความคำให้สัมภาษณ์ในสาระสำคัญตามที่นายนพรัตน์เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนครบถ้วนจึงเป็นอันยุติว่าไม่มีความผิดฐานละเมิดศาลพิพากษา ยกฟ้องครับ
ครับ
อันนี้เป็นกรณีที่ดีนะฮะ <coughs> คือสมัยก่อนเนี่ยใครจะบวชในศาสนาพุทธเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากพระพุทธเจ้า
ครับ
ตอนหลังท่านภารกิจเยอะ
ครับ
ท่านก็เลยต้องอนุญาตให้พระ เป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ
ออกบวชให้แต่ต้องมี
ฮะ
ครับ
กติกา
ครับ
ชัดเจนนะฮะ
ครับ
คือไม่ใช่มั่วรับคนไปบวชเรื่อยนะครับมันก็ไปตั้งแก๊งอะไรก็ได้
ครับ
ครับ
เขาทำกันมา สองพัน กว่าปีแล้ว
อืม
เห็นไหมครับ ก็โยงไปที่พระสุเทพเหมือนกันแหละบวชได้ยังไงเหมือนกันนะครับแล้วพระสุวิทย์เองนี่จะมาตั้งตัวเองเป็นคนบวชให้คนอื่นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ กติกาเขามี
ครับ
อีกหน่อยถ้าทำได้นะท่านสมพงศ์ครับผมก็ตั้งตัวเองเอาละใครอยากบวชผมก็ห่มเหลืองทำ ขึ้นมาเองแล้วก็บวชให้เลย
ครับ ครับ
แล้วเวลาไปสอนเนี่ยเป็นไปตามพระพุทธศาสนาหรือเปล่า
ครับ
หรือเอาความคิดของตัวเอง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ศาสนาจะเสื่อมก็อย่างนี้อย่างนี้ทางการต้องไปจัดการเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของสำนักพระพุทธศาสนาเห็นไหมฮะเขาก็จัดการแล้วเขาก็เขียนเลยว่าไม่ได้
อืม
ก็ถูกแล้วไง จะให้เถรสมาคมมาจัดการเนี่ยก็ไม่ได้ท่านเถรสมาคมอาจจะบอกว่านี่อย่างนี้ผิดปาราชิก แต่คนที่จะไปจับสึกต้องเป็นตำรวจนะครับ ถูกไหมครับจะให้พระไปแย่งผ้าเหลืองแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ คือทางโลกนี่ต้องไปเสริมจริงๆแต่เสริมหมายว่าพอเนื้อในเนี่ยต้องให้พระตัดสินกันเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากฝากไปยังไอ้สปช สนชทั้งหลายนะครับ กรุณาไปอ่านพระธรรมวินัยหน่อย ไม่ได้เป็นความลับเขามีพิมพ์ พิมพ์ค่ะ
ครับ
ใครเรียนนักธรรมตรีก็ต้องอ่านใช่ไหมนักธรรมโทก็ต้องอ่านไปอ่านแล้วก็ดูหน่อยว่าอย่างนี้มันผิดไหมถ้าผิดอย่างนี้ปาราชิกไหม
ฮะ ครับ
อืม
พร้อมควรจะจับสึกหรือยัง
ครับ
แล้วก็ถ้าสปชไปทำอย่างนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายพระไหม
อืม
ถ้าไปยุ่งมากเนี่ยน่าจะจับผิดเหมือนกันน่ะคือเล่นในคนอื่นถ้าเล่นย้อนคืนน่ะเป็นยังไง
ครับ ฮะอืม
แต่ยังไงก็ตามนะครับ ทฤษฎีสมคบคิดกันเนี่ยมันกัดไม่ปล่อยแน่ครับ พอกัดไม่ปล่อยผมกลัวอย่างเดียวก็คือชาวพุทธจะทนไม่ได้
ครับ
จะยกบาทาทั้งหลายคือสมัยก่อนจมพระเทวทัตจมดินอาจจะสหบาทาก็ได้นะ
ครับ
ตอนนี้ดูด
คือเล่าเป็นตำนานว่าธรณีสูบ
สุ
ผมไม่แน่ใจว่าถูก
ครับ
บาทากระทืบจนจมดินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเพราะว่าคนมันทนไม่ได้จริงๆ คนที่ทำไม่ดีกับศาสนาพุทธหรือว่าทำชั่วเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนทนไม่ได้
ฮะแต่ผมว่าทั้งหมดทั้งมวลอย่างไรสิ่งนี้เนี่ยจะได้ข้อยุติก็อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับถ้าท่านออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย
ครับ
มันควรจะยุติลงหรือไม่อย่างไรก็น่าจะจบได้นะฮะ
ครับ
เอาละฮะเราเรื่องนี้เราก็จะติดตามดูกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ของประเทศนะครับเพราะว่าคนพุทธคนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกว่าร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะช่วยกันสอดส่องดูแล ดังคำที่ว่าบวรบ้านวัดราชการนั่นเองนะครับทุกส่วนต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าส่วนร่วมช่วยกันนะฮะในการตรวจสอบดูแล มาดูในเรื่องของหมวดการปรองดองกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงมีการ
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญกันอยู่นะครับซึ่งก็จะแล้วเสร็จนะครับภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้ดูกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่าข้อมูลตรงนี้ครับที่ผมได้มา คุณสมพงษ์เองฮะได้ได้ได้อ่านดูแล้วก็ก็รู้สึกขำๆดีเหมือนกันนะครับว่าข่าวด่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเปลี่ยนคำขวัญประจำจังหวัดใหม่ไม่ทราบว่า
อ่า
มายังไงเหมือนกันนะฮะแล้วก็อ่านดูแล้วค่อนข้างที่จะโจ๊กอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับตรงจุดนี้ ดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า ผมอ่านดูแล้วผมยังไม่ทราบได้เหมือนกันนะฮะคุณสมพงษ์ครับว่าแหล่งข่าวตรงนี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรอาจจะเป็นการเขียนกันขึ้นมา
อ่าฮะ
สนุกสนุกหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับบอกว่าผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษเปลี่ยนคำขวัญประจำจังหวัดใหม่เปลี่ยนเป็น ดินแดนรถหรู หลวงปู่เนนคำ เลิศล้ำเขาพระวิหารสำราญเครื่องบินเจ็ตทีเด็ดกระเป๋าหลุยมาดกุ้ยใส่เรแบน ทางด้านผู้ว่ายะลาก็เห็นจังหวัดศรีสะเกษเปลี่ยนคำขวัญกลัวจะน้อยหน้าเลยขอเปลี่ยนบ้างเป็นจิบกาแฟ แลนกเขาเผาโรงเรียน เวียนยิงป้อมล้อมโรงพักดักยิงครูรอดูผลงาน ทางด้านนาราธิวาสเห็นแล้วก็เปลี่ยนบ้างครับเลยเปลี่ยนเป็นนาราธิวาสเมืองล้ำเลิศมือระเบิดมากมีประเพณีเผาโรงเรียนแวะเวียนปล้นปืนทหารสนุกสนานกับการยิงครูแหล่งผลิตตะปูเรือใบ นี่ก็โจกๆนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ไม่ได้เป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแต่อย่างใดแต่ว่าเราก็ยังคงหากันอยู่นะครับว่าแหล่งข่าวที่มาเนี่ย มาอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้อย่างที่เราทราบก็ดีนะครับว่ากฎอัยการศึกที่ประกาศบังคับใช้อยู่ เห็นทีจะใช้ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นะครับทางด้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงมีข่าวเกิดขึ้นให้เราได้ติดตามได้เห็นกันอยู่ตลอดในทุกๆวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลอบวางระเบิดการ ยิงผู้บริสุทธิ์นะครับหรือว่าครูรวมไปถึงอสทหารที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตรงจุดนี้น่าจะเป็น มาตรการที่ถือว่าน่าจะมีการเร่งรัดบังคับใช้หรือเปล่าครับคุณสมพงษ์ครับสำหรับท่านนายกเองเพราะว่าการประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกก็ดีเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วในการที่จะปราบ ผู้ก่อความไม่สงบ
ก็คือเรื่องกฎอัยการศึกเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นเรื่องที่เขาชาชินไปแล้ว นะครับ
ครับ
ออยู่กันที่จนไม่รู้ว่ามีการประกาศกฎอัยการศึก นะครับเนี่ยถ้าเขายกเลิกไปเนี่ยนะ ประชาชนก็จะรู้สึกเอ๊ะเหมือนกับมีอยู่
อืม
มีอยู่ก็เหมือนกับไม่มีอยู่ นะครับ ก็คือกฎอัยการศึกเนี่ยนะครับใช้กับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ